สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับช่องทุกสิ่งล้วนน่ายินดี วันนี้มานำเสนอต้มถั่วสามสีน้ำใบเตยนะผม ก็คือมีวัตถุดิบก็มีใบเตย มีน้ำตาลทรายแดง ถ้ามีน้ำตาลกรวดด้วยนะครับผม จะทำให้ของหวานอร่อยยิ่งขึ้นนะครับผม แล้วก็ถั่วสามสีเราจะใช้ถั่วอะไรก็ช่าง แต่ในคลิปใช้ถั่วเขียว ถั่วแดงนะครับผม แล้วก็ลูกเดือยนะครับผม ถ้าถั่วเม็ดใหญ่เนี่ยเราแนะนำให้ไปคั่วแล้วก็ไปแช่น้ำ นะครับผม หรือว่าคั่วแล้วก็ต้มเลยก็ได้นะครับผม ประมาณนี้ เหมือนกับว่าเจออะไรร้อนๆแล้วไปน็อกน้ำมันจะยิ่งเปื่อยอ่านะครับผม หรือว่าเราจะใช้วิธีแบบว่าต้ม เอ่อ แช่ แช่ไว้ทั้งคืนแล้วมาต้มก็ได้ การที่คั่วแล้วไปแช่น้ำแล้วมาต้ม มันจะมีของกลิ่นของกลิ่นคั่วหน่อยๆ หอมของ มันจะหอมกลิ่นคั่วหน่อยๆนะผม แต่ถ้าว่าเราไปแช่น้ำแล้วเรามาต้ม มันจะมีของกลิ่นของถั่วโชว์รสขึ้นมานะครับผม ประมาณนี้ ก็แล้วแต่คนชอบเนาะ อันนี้มาบอกให้สองสูตรแล้วกันนะครับ เสร็จแล้วเราล้างทำความสะอาดแล้วเราไปตั้งน้ำ ต้มนะครับผม ใส่เกลือลงไปด้วยนะครับผม แล้วก็ใช้ใบเตยอ่อน ใบเตยอ่อนจะทำให้หอม ถ้าเราใช้ใบเตยแก่ ใบเตยแก่จะไม่หอมนะครับผม แต่ใบเตยแก่ ใบเตยแก่มันจะเอ่อรักษาโรคเบาหวาน โรคเกาต์ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว แต่จะรักษาโรคเกาต์โรคได้ก็คือต้มแล้วกินโดยที่ไม่ปรุงแต่งนั่นเองนะครับผม ใบเตยธรรมชาติเพื่อสุขภาพของเรานะผม ทาน ของเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ทานพืชพันธุ์ธัญญาหารเนี่ยมันจะดีต่อสุขภาพนะครับผม แล้วก็พอต้มจนจะสุกแล้วเราก็ใช้ใบเตยลงไปนะผม พอน้ำเดือดสักพักสักพักหนึ่งเราก็จะปรุงด้วยน้ำตาลทรายแดงหรือว่าน้ำตาลกรวดชิมให้ได้รสชาติตามที่เราต้องการชอบหวานมากใส่เยอะใส่ชอบหวานน้อยก็ใส่น้อยนะครับผม เสร็จแล้วเราก็ปิดนะผม ชิมเสร็จแล้วรสชาติโอเคเราก็ปิด แค่นั้นเองนะผม มีอะไรก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับผม ผมก็ทำทานบ่อยนะผม ไม่ได้ทำกับข้าวเก่ง ไม่ได้ทำของหวานเก่ง แต่ก็พอไปวัดไปวานะครับผม พอเราน้ำมันเดือดแล้วเราก็ชิมนะครับผม โรยน้ำตาลก่อน นะครับ ถ้าน้ำตาลกรวดนี่มันจะโอเคอ่ะ คือน้ำใส่น้ำทั้งน้ำตาลทรายแดงและน้ำตาลกรวดลงไปด้วย มันจะ มีรสชาติที่กลมกล่อมมากยิ่งขึ้นนะครับผม เสร็จแล้วเราก็ชิมรสชาติโอเคแล้วก็ปิดเตาพร้อมทานได้เลย แต่ถ้าไปแช่ตู้เย็นไว้เนี่ย แช่เย็นเนี่ย มันจะทำให้รสชาติของ เอ่อ เขาเรียกว่า เอ่อ ต้มถั่วเนี่ย มันจะชูรสยิ่งขึ้น คืออร่อยยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผม ลองไปทำทานดู ก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้นะครับผม ไม่มากก็น้อย ขอบพระคุณมากครับ สวัสดี